ของกรุงลาปาสซึ่งได้ชื่อว่าเป็นเมืองหลวงที่อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลมากที่สุดในโลกถึง สามพันหกร้อยสี่สิบ เมตร ฟุตบอลจตุรมิตรสามัคคีหลังจากที่เปิดฉากขึ้นมาตั้งแต่เมื่อวันเสาร์และกรุงเทพคริสเตียนชนะเทพศิรินทร์ หนึ่งศูนย์ ส่วนสวนกุหลาบชนะอัสสัมชัญ สี่สอง วันนี้นะครับกรุงเทพคริสเตียนชนะเป็นนัดที่สองติดต่อกันนะครับพิชิตสวนกุหลาบไปได้สองประตูต่อศูนย์คู่แรกนะครับคู่ที่สองตอนนี้แข่งขันกันอยู่นะครับเทพศิรินทร์กับอัสสัมชัญนะครับเดี๋ยวต่อกันที่ช็อตเด็ดกีฬาแชมป์ครับวันนี้ต้องบอกว่าสุดมหัศจรรย์นะครับสโมสรอาร์เจนตินาพร้อมที่จะเซ็นสัญญากับนักเตะที่มีอายุเพียงสิบวันแต่เด็กคนนั้นคือลูกชายของลีโอเนลเมสซี่นะครับช่วงนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
ดูทีวีอีกแล้ว อืม เตรียมตัวอาบน้ำกันนะ
สวัสดีครับ
อืมเตรียมตัวอาบน้ำกันนะ
นี่คือช็อตเด็ดกีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับแฟนบอลในวันนี้โชคดีสุดๆนะฮะเพราะว่าโลกนั้นได้มีนักเตะที่ว่ากันว่าเก่งที่สุดสองคนตลอดกาลที่เกิดในยุคเดียวกันนั่นก็คือทางด้านลีโอเนลเมสซี่นะครับแล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดครับจริงอยู่ครับทั้งสองอาจจะมีความแตกต่างกันเยอะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหุ่นแล้วก็สไตล์การเล่นหนุ่มโดคนนี้จะเป็นแนวแบบสูงใหญ่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนเล่นกล้ามหนักๆมีความเป็น one man show หรือว่าชอบโชว์มีสีสันตลอดเวลาแล้วก็มีบุคลิกที่กวนเอามากๆในขณะที่ลีโอเนลเมสซี่เป็นคนที่
ฮะ เออเออ ใครเนาะ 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 เออเออเออใจหัวไปไหนอะลูก
low profile หรือว่าไม่ได้ทำตัวหวือหวาทั้งในและก็นอกสนามแล้วก็อาจจะดูเป็นคนติ่มๆซะด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าทั้งสองคนนี้ครับมีความเหมือนที่โอ้โห
ไอ้
Amazing มาก
มัว
เหมือนยังไงทั้งสองคนนี้มี คือทั้งสองคนนี้มีตัวเลขที่บวกกับกันเหมือนกันคือตัวเลขแปด
อ๋อ คนเก่งคนเก่งคนเก่ง
เก้า
คนเก่ง <laughs> ตกลงเจ็บหรือว่าไงเนี่ย
โรนัลโดปัจจุบันอายุยี่สิบเจ็ดส่วนเมสซี่อายุ ยี่สิบห้า
หึ
หากนับเป็นวันโรนัลโดมีอายุมากกว่าเมสซี่ แปดร้อยหกสิบเก้า วัน แต่ที่ฮือฮาเป็น Talk of the Town คือวันเกิดลูกชายของสองนักบอลที่เก่งที่สุดในยุคนี้
เอ๊ะเก่ง ลูกมันมีเก่งมากเลยลูก โขกดังป๊อกเลย
โรนัลโดจูเนียร์ลูกของโรนัลโดเกิดวันที่
เออ
สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันสิบส่วนโรนัลโด
โขกดังป๊อกเลยแล้วตกลงนี้หัวเราะหรือร้องไห้
ลูกชายของเมสซี่เพิ่งเกิดเมื่อ สิบ วันที่แล้ว เมื่อบวกลบคูณหารแล้วจะอึ้งโรนัลโดอายุมากกว่าเมสซี่ แปดร้อย
<laughs> นี่หัวเราะหรือร้องไห้อะลูก
และลูกชายของโดก็มีอายุมากกว่าลูกชายเมสซี่แปดร้อยหกสิบเก้า
มันมีชักจะแยกไม่ออกแล้วนะ อืม
วันเป๊ะๆคุณผู้ชมครับผมไม่ได้ใบ้หวยนะฮะแต่มันอาจจะเป็นเหตุบังเอิญที่อาจสื่อว่าฟ้าลิขิตให้สองตระกูลนี้ต้องแข่งกันอีกนานล่าสุดนี้สโมสร Newell's Old Boys ในอาร์เจนตินามองการไกลและแถลงข่าวว่าเมสซี่คนพ่อเคยเล่นให้กับเราก่อนมาแจ้งเกิดเป็นซุปตาร์ที่บาร์ซ่าแม้ลูกเขาเพิ่งอายุ
อ่า
สิบ วันแต่เราเชื่อว่าตัวของเมสซี่จะเป็นดาวดวงต่อไป
หัวใจหัวใจหัวใจหัว ใจหัวทำไมเนาะ
เราเตรียมส่งบัตรสมาชิกของทีมและชุดแข่งเบอร์สิบให้ลูกชายเมสซี่เรียบร้อยแล้วเท่ากับว่าเขาเดินได้เมื่อไหร่เขาจะมาซ้อมกับเราทันที
อืม โอ้โอ้โอ้อะ ฮะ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 
คู่นี้นะครับไม่ว่าจะยิงได้ยิงไม่ได้จะเล่นดีหรือว่าเล่นไม่ดียี่สิบสี่
ฮะ ฮะ
ชั่วโมง เจ็ด วันต่อสัปดาห์ทั้งคู่ต้องเจอกับคำถามเดิมๆซ้ำไปซ้ำมาว่ารู้สึกอย่างไรกับอีกคนหนึ่งรู้สึกอย่างไรที่ต้องถูกเปรียบเทียบกันตลอดเวลาทั้งสองคนนี้ เขารู้สึกยังไงกับอีกคนหนึ่ง แม้ทั้งคู่จะเคยเจอแรงกดดันจากรอบข้างถึงขนาดไม่จับมือกัน แม้โรนัลโดจะเคยประกาศว่า ห้า ปีแล้วนะ ที่เราถูกเปรียบเทียบกันมาตลอด ผมจะบอกให้ว่าเมสซี่ไม่ใช่เพื่อนผม ผมจะไม่ไปทานข้าวกับเขาแน่นอน เขาเป็นแค่เพื่อนร่วมอาชีพเท่านั้น แต่หลังจากที่เมสซี่ได้ลูกชาย ด้วยความที่ทั้งคู่เป็นคุณพ่อ จากปกติที่ทั้งสองเบื่อเหลือเกินที่ต้องเจอคำถามเปรียบเทียบผลงานในสนาม ขอให้พูดเรื่องการเป็นคุณพ่อ โรนัลโดให้สัมภาษณ์อย่างอารมณ์ดีว่า ขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคนใหม่อย่างเมสซี่ด้วยและก็ขอให้ลูกเขามีความสุขและสุขภาพแข็งแรง
ฮะฮะ ฮะ
ผมเชื่อว่าเขาจะเก่งเหมือนคุณพ่อเขาแน่นอนครับ
เห็นตัวเองแล้วมันขำตรงไหนอะลูก อ่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพาครอบครัวกีฬาสนามนะครับไปชมพิธีการเปิดตัวนักบอลที่ยิ่งใหญ่อลังการที่สุด
อ่า อ่า อ่า
รวมไปถึงเพลงซึ่งจะทำให้คุณรู้สึก จะเป็นเพลงอะไรนั้นพรุ่งนี้ห้าโมงเย็นจัดไปในช็อตเด็ดกีฬาแชมป์ผมแชมป์
เออ เออเออ หืม
สัมผัสบรรยากาศกลิ่นหอมสดชื่นจากธรรมชาติแอร์วิก
ดูทีวีอีกแล้ว
Aqua Pearl ขจัดกลิ่นและหอมสดชื่นถึง
หืม
เจ็ดสิบ วัน เพียงเติม Aqua Pearl หนึ่งขีดเอกลักษณ์เฉพาะของแอร์วิกความหอมจะกลับมาอีกครั้งแอร์วิก
อ่า อ่า อ่า
Aqua Pearl เพื่ออนาคตที่ดีของลูก แม่จึงต้องเตรียมให้เขามีร่างกายที่แข็งแรง และพร้อมเรียนรู้ ไฮ คิว Super Gold สูตรที่ผู้เชี่ยวชาญคิดค้น มี ดี เอช เอ ยี่สิบห้า มิลลิกรัม และ International Patented Synbiotic
อื ม
แม่มั่นใจ ไฮ คิว Super Gold
การที่ไทยไปรวมกับสมาพันธ์ข้าวอาเซียนเพื่อการส่งออกสูญเสียเราได้รับผลกระทบไหมอ่ะพวกเราคงสูญเสียโอกาสการเป็นผู้นำการส่งออกข้าวในตลาดโลก
นะกลิ่นน้ำหอมอาม่าติดตัวเลยอาม่าฉีดน้ำหอม มาอยู่กับเด็กอ่ะ
การจัดตั้งสมาพันธ์ข้าวอาเซียนประเทศที่ส่งออกข้าวมีทั้งหมดห้าประเทศความร่วมมือที่เกิดขึ้นไม่เพียงแต่ทำให้การค้าข้าวของโลกถูกกำหนดโดยผู้ผลิตและผู้ส่งออกรายใหญ่อย่างแท้จริง
พอได้ไหมเนี่ยดูแต่ทีวีเนี่ย หืม ฮะ อ๋อ
ยังช่วยให้เกษตรกรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจากราคาข้าวที่สูงขึ้นภายใต้ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน
อ๋อ
เอ อี ซี กรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์
แม่รันหนี แม่รันหนี หืม หนูเป็นแม่รันหนีเปล่า
สมาร์ททีวีแห่งอนาคตใช้เสียงและท่าทางในการสั่งงาน จดจำใบหน้าเพื่อการล็อกอิน สัมผัสสมาร์ททีวี
ถ้ามันเป็นแววสะท้อนแสงได้ขนาดนี้หรอวะ
และ
อืม
Samsung Smart ที วี อุ๊ยฟันออกทำยังไงจะได้กินนะ
พี่อ้อโตแล้วอดกิน
ฟันโนสนุกป่วนทุกที่ โอชอบฟันโนครับ
Rock and Chill.
คุณสามารถเลือกค่าธรรมเนียมการโอนได้แค่มีบัญชีธนาคารให้ตรงกับบัญชีของผู้รับ บัญชี ที เอ็ม บี ธุรกรรมทำฟรีแถมคุณไม่จ่ายค่าธรรมเนียมได้วันนี้ค่าธรรมเนียมกดจ่ายโอนก็สลายแล้ว
เอาเอาเอา
ดื่มด่ำสุดล้ำกับแมกนัมใหม่ เคลือบช็อกโกแลตแท้ส่งตรงจากเบลเยียม
น้ำจิ้มใหญ่
การไฟฟ้านครหลวงร่วมกับกรมป่าไม้จัดโครงการกปนรักต้นไม้โดยนำบุคลากรและประชาชนที่สนใจและนักเรียนในชุมชนร่วมปลูกต้นไม้จำนวนยี่สิบจุดสองห้า
เดี๋ยวก็ไออีกหรอก อ่าแบบนี้เริ่มจะขี้เกียจแล้วนะ
ไร่เพิ่มพื้นที่สีเขียว ลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สร้างปอดแห่งใหม่ให้กับชาวกรุงเทพมหานครและตำบลบางกอบัวอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการเพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้แหล่งใหม่ให้กับผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมและเพื่อสนองแนวพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในการอนุรักษ์พื้นที่สีเขียวบางกระเจ้าอีกด้วย ได้ครบเทนเบอรี่สกอตเพียวเร่เทนเบอรี่เบอรี่สกัดเข้มข้นผสมวิตามินเยอะด้วยเบอร์รี่สิบชนิดและมีผลโกจิเบอรี่
อย่าลืมเคี้ยวด้วยนะครับ
สกอตเพียวเร่เทนเบอรี่
อืม ง่วงอีกแล้วเหรอคุณหนูเพิ่งตื่นนะลูก
นี่คือแฟ้มตราช้าง ด้วยระบบการพลิกสองชั้นทำให้บรรจุกระดาษได้มากขึ้นจะจบกันพอดี แถมยังมีระบบ soft touch เพื่อคุณผู้หญิง
ฟุ่ม
แฟ้มตราช้างซีเรียส
อืม
สิบเจ็ดพฤศจิกายนนี้วันเดียวริมทะเลสาบเมืองทอง
อาบน้ำนะลูกนะ
Daylight Night Race
อ่ะยังไม่หยุดอีก
สยามที่สุดแห่งมหกรรมสินค้าครั้งยิ่งใหญ่
มาแล้วนะ
ความเป็นที่สุดของผู้ประกอบการไทย